โต๋ศักดิ์สิทธิ์และสาวไบรท์พิชญทัฬห์ค่ะ ต้องบอกว่ากับโมเมนต์ล่าสุดนี้นะคะ ทั้งคู่ได้ควงแขนกันไป เที่ยวที่ต่างประเทศค่ะ ไปเที่ยวที่ไทเป ซึ่งในครั้งนี้สาวไบรท์เผยโมเมนต์มุ้งมิ้งผ่านอินสตาแกรมนะคะ งานนี้แฟนคลับเองเชียร์สนั่นค่ะ ลุ้นว่าน้องไทเปจะมาหรือไม่แหมงานเนี้ยต้องบอกว่าอดมีความสุขตามไปไม่ด้วยเลย ขณะเดียวกันสาวไบรท์ก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างคุณสรยุทธสุทัศนจินดาก่อนจะไปเที่ยวค่ะ พี่ยุทธก็อวยพรว่าทำให้ได้นะ นั่นหมายถึงว่าปั๊มลูกคนแรกนั่นเองละค่ะแหมเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ